สวัสดีค่ะทุกคนนางน้อยบ้านสวนก็ยังอยู่ที่เขาค้อนะคะเดี๋ยวพาเดินเล่นนะคะเดินเล่นเลาะชมตลาดนะคะทุกคน นี่ค่ะตลาดก็ปิดเยอะนะ เสาร์อาทิตย์จะเยอะกว่านี้ไหม เสาร์อาทิตย์จะเยอะกว่านี้นะคะเพื่อนๆก็จะมีแบบว่านี่ค่ะ ประปรายนะ เดี๋ยวจะเดินเลาะๆชมเล่นๆไปนะคะค่ะ ทุกคนมาเจอชุดอีกแล้ว <laughs> มาเจอชุดอีกแล้ว นี่ชุดน่ารักน่ารักสวยๆเลยนะเนี่ย เจอชุดอีกแล้ว กระโปรงสีขาวนี่สวยนะคะเพื่อนๆกระโปรงสีขาวสวยนะ เดี๋ยวเรา ไปเดินชมชุดดีกว่ามั้งเนี่ย อันนี้เป็นชุดแบบ คอจีนเดี๋ยวเข้าขึ้นไปดูดีกว่านะ นี่ทุกคนนี่ ชุด เป็นผ้าฝ้ายนะคะ ชุดนี้สวย ชุดนี้สวยเป็นกระโปรง แล้วก็ด้านในเป็นกางเกงนะคะเพื่อนๆดูสิ สวยนะคะนี่ สวยงามมาก เดี๋ยวเราเดินดูดีกว่า เดินดูหาชุดใส่แบบเล่นๆดีกว่า นี่ก็เป็นกางเกงใส่อยู่บ้านปักลายค่ะ
ดูได้ครับผมชมได้นะครับ
ค่ะ ค่ะ
จะเสื้อเป็นชุดเป็นกางเกงเป็นกระเป๋าอะไรมีครับผมนะฮะดูได้เลยครับนะฮะ
ค่ะดูชุดก่อน
ครับผม
ชุดนี้น่ารักนะเนี่ยเป็นคอจีน
ครับ ใส่ได้เลยครับผมนะฮะขอโทษนะครับเป็น free size ครับผม นะครับ ครับผม
ชุดเท่าไหร่คะ
อันนี้ชุดละ250ครับผมนะฮะ นี่ครับด้านหลังจะเป็นเชือกผูกครับผมนะฮะ นี่ครับ เราใส่นะครับกระเป๋าจะอยู่ข้างครับผมมีสองข้างเลยครับผมนะฮะ ครับผม นะครับ
ลายมันแปลกดีนะ
จะเป็นลายเขาเรียกว่าเป็นผ้าอินเดีย
ผ้าอินเดียเหรอ
ใช่ครับผมผ้าอินเดียครับผมนะฮะ
ฝ้ายอ๋อฝ้ายอินเดีย
ใช่อินเดียครับผมผ้าอินเดียเลยแล้วก็จะเป็นลายของอินเดียครับผมนะฮะใช่ครับนะฮะ ครับผม
ชุดนี้ลายเขาเก๋ดี โอเคเดี๋ยว อันนี้ผมดูชุดอื่นไปเรื่อยๆก่อน
ครับผม ได้เลยครับผมนะฮะอันนี้จะเป็นแบบกางเกงอันนี้เสื้อกางเกงขาสั้นขายาวแล้วก็จะมีเป็นแบบชุดจำหมี นะฮะ ครับผม
ชุดนี้เป็นกางเกงเหรอ
เสื้อกางเกงครับ
อ๋อเป็นเสื้อแล้วกางเกงด้วยอันนั้นน่ารักดีนะ
ใช่ครับผมเสื้อกับกางเกงครับผมนะฮะอันนี้จะแยกชิ้นแต่อันนี้จะเป็นแบบติด
อ๋อ
ครับผมนะฮะใช่ครับ อันนี้ก็มีหลายๆครับผมนะฮะครับผมนะครับ
ชุดน่ารักน่ารักเยอะเลย เพียบเลยอันนี้ราคาเท่าไหร่คะ
400ครับตัวนี้ครับผมนะ
อ๋อพวกชุดพวกนี้400ใช่ไหม
ใช่ครับเป็นขายาว400ผม ครับผม
เผื่อแบบว่า มีคนสนใจก็ส่งแบบเคอรี่ส่งอะไรได้ใช่ไหม
ได้ครับ ได้ครับ
เดี๋ยวบอกเบอร์ไว้ให้
ก็โทรไปที่ร้านที่หน้าร้านที่เชียงใหม่ได้เลย
อ๋อเหรอ
ใช่ครับ
อ๋อนี่เป็นหน้าร้านเชียงใหม่เลยเหรอคะ
ใช่ครับเพราะผมทำอยู่เชียงใหม่
อื
ครับผม
ม
นะครับ
อ๋อนี่เป็นผ้ามันก็แบบ มาถึงเขาค้อเลยเนาะ
ครับผมผ้าพวกนี้เป็นผ้าฝ้ายเชียงใหม่ล้วนๆแหละครับผม
อืมเดี๋ยวดูก่อน
ครับผม เพราะที่นี่จะไม่มีผ้านะครับ
จะหาแบบลายแปลกๆสักตัว ชุดนี้น่ารักนะเนี่ย
ถ้าตอนนั้น150
ชุดกระโปรงเนี่ยเฮ้ยน่ารักตัวเนี้ย
ครับผม ใส่ได้สบายเลยตัวใหญ่แล้วเราใส่
อืม
ข้างๆสองข้าง
มีกระจกไหมคะ
นี่ครับกระจกครับผมด้านในเลย
ทุกคนดู
ครับผม
ลายตัวนี้สวยดี
อ่า ตัวนี้เขาจะเป็นทรงนี้ครับผมเนี่ยเขาเรียกว่าเป็นทรง
อ๋อ
ถ้าตามภาษาที่ขายในเพจอะไรเงี้ยผมนะฮะก็จะเป็นเขาเรียกว่าทรงเกาหลี
อืม
ใช่ครับผมนะฮะเป็นผ้า
แล้วเราก็ผูกข้างอย่างนั้นนะ
ใช่ครับผมแล้วเราใส่ใช่ไหมครับแล้วก็ผูกข้างๆเอวสองข้าง
อ๋อไอตัวนี้ผูกข้างได้เลยอ๋อ
ใช่ครับผมนะผูกข้างสองข้างจะเหมือนตุ๊กตาครับผมนะฮะนั่นแหละครับ
นี่ลายนี้สวยมาก
ครับผม
โอเคเดี๋ยวเราชมไปก่อนเนาะ
ครับผมได้เลยครับ
ชมไปก่อน
อันนี้ก็ผ้าอินเดียเหมือนกันจะเป็นเสื้อกับกางเกง
แต่ลายมันกิ๊บเก๋ดีนะพวกนี้นะ
ครับผมนะฮะเป็นเสื้อกับกางเกงครับผม
สำหรับคนที่ชอบใส่สบายๆก็ตรงนี้เลยเนี่ย
ครับผม ผ้าพวกนี้ใส่สบายครับเวลาซักก็ไม่ต้องรีดครับผมสบายสบายซักได้เลย
เออเนี่ยลายมันแปลกดีนะเป็นชุดเนี่ย
ครับผม นะฮะอันนี้กางเกง
ชอบ ชอบลายแปลกๆเป็นชุดไอ้นี่เลยชุดอยู่กับบ้านเลยเนี่ย
ครับ ใส่ทั่วไปได้เลยครับผมนะฮะ
อันนี้ชุดเท่าไหร่
อันนี้ชุดละ350ครับผมนะ
เป็นชุดเลยใช่ไหม
เป็นชุดเลย
350
ใช่เสื้อกับกางเกงเลยครับผม ครับผม
เป็นนี่เขามีลายเป็นชุดๆเลย
ใช่ครับผมนะฮะ
อ๋อ
ครับผม นี่เป็นชุดเลย
เดี๋ยวเราเดินดูก่อน
นี่ครับ ถ้าตัวนี้ก็250ครับผมนะฮะ
ตัวนี้ก็ลาย
ครับผม อันนี้ก็มีหลายๆครับด้านหน้านี้ผมใช้หมดเลยครับผม
ดอกไม้ ขอชมด้านในหน่อยนะคะ
ได้เลยครับ
เราต้องหาดูที่มันแบบ แขนตุ๊กตาก็มี
ครับผม แล้วก็เป็นอีกแบบหนึ่งครับผมนะฮะ
แขนตุ๊กตาก็น่ารักนะ
ใช่ครับ แล้วก็จะมีเป็นแบบด้านหน้านี้ผมนะฮะถ้าเป็นกระโปรงนะฮะ
หมวกจะหาที่มันแปลกๆที่มันไม่ เหมือนไอ้นี่ทั่วไปอ่ะ อ๋อ ก็ข้างในก็เป็นชุดแสกอะเนาะ
ครับผมใช่ครับ
เยอะเหมือนกันนะเนี่ย สำหรับคนที่ชอบแบบแนวเกาหลีเหรอคะ
ใช่ครับผมนะฮะแบบเดียวกับตัวเมื่อกี้นะครับแต่นี่จะเป็นแบบยาว
ใครชอบแนวเกาหลีก็อย่างนี้เลยนะ
ครับผมนะฮะ
ผูกหลังแต่แบบยาวมันก็น่ารักนะ
อันนี้แบบยาวถ้าแบบสั้นอยู่นะครับผมนะฮะนี่แบบสั้น
แบบสั้นไม่ชอบนี่ไง
ครับผมอันนี้ยาว
ไอเนี่ยสีแดงเนี่ยสวย
ครับผมนะฮะอันนี้แบบยาวเลยครับผมนะฮะ
เอ้ยสีแดงนี่ถูกใจ
ครับผมอันนี้ใส่ได้สบายเลย นี่ครับผม
เนี่ย เจอละ
นี่ครับ อ่า
เนี่ยสีแดงสวยโอเคตัวนี้ตัวเท่าไหร่คะเนี่ย
อันนี้ 350ครับผมนะฮะ
อ๋อลดได้ไหม
เอาไปให้320แล้วกัน
ได้ โอเคโอ้ตัวนี้
ครับผม เอาตัวนี้นะครับได้เลยครับ
แดงๆค่ะโอเคเจอสีแดงแล้วค่ะ
ครับผม
เราต้องแบบเน้นแดงไว้ก่อน อืม แล้วพวกนี้เป็นผ้าอะไรคะอยากทราบ
ไหนครับ
เนี่ยค่ะ
อันนี้เป็นผ้าทอ
ผ้าทอใช่ไหมตัวนี้จะแพงกว่าปะ
ใช่ครับผม ไม่ครับราคาให้ราคาในการ250ครับผมนะฮะใช่ครับครับผม
อืม นี่เป็นผ้าทอเดี๋ยวเดี๋ยว
ใช่ครับผมนะฮะ
อันนี้ผ้าทอแบบว่าทอจักสานใช่ไหม
ใช่ครับทอเครื่องครับ
อืมทอเครื่อง
ใช่ครับถ้าทอมือจะแพงพี่ ถ้าเป็นลายทอมือนะฮะลายพวกนี้แหละครับผมนะฮะตัวหนึ่งละพันกว่า
อืม
แต่นี่เป็นการทอเครื่องแต่มันเป็นผ้าทอครับผมนะฮะ
อ๋อ มันก็ผูกเอวใช่ไหม
ไม่ตัวนี้พี่ใส่ปล่อยๆเลยแล้วก็
ปล่อยปล่อยเลยเนาะ
ผูกเอาเชือกผูกตรงเอวได้
อืม
ขอโทษนะครับจะเป็นแบบนี้ครับผมนะฮะผมดูตัวอย่างนะครับ
ได้ค่ะ
นี่ครับ
อ่า
อันนี้เขาจะถ้า
อ๋อตัวนี้ปล่อยเลย
พี่รู้จักใช่ไหมกะเหรี่ยงฮะเขาเรียกว่าทรงกะเหรี่ยง
เออทรงกะเหรี่ยงเนาะ
ใช่ครับผมทรงกะเหรี่ยง
เออสวย
ครับผมนะฮะ
สวยสวยสวยอืมลายนี้สวย
ครับผม นี่ครับ จะเรียกว่าเป็นทรงกะเหรี่ยง
ผ้ามันทิ้งดีนะ
ใช่ครับตัวนี้ ผ้าจะน้ำหนักดีกว่า
อืมผ้าทิ้งตัวดีจัง
ครับผมนะฮะ ครับผมนะฮะ ครับผม
อืม
นี่ครับ
ไอ้ลายนั้นน่ะสวย
นะฮะอันนี้ก็จะเป็นลายนี้แหละครับนะครับผมนะฮะนี่ครับ
อ๋อนี่ผ้ากะเหรี่ยงเลย
ใช่ครับผมนะฮะ
อืมสวย
กระเป๋าจะอยู่สองข้าง ครับผม
สวยทั้งสองตัวอันนี้ก็เป็นน่ารักไปเลย
ครับผมเนี่ยเป็นคนละแบบพี่ นะฮะครับผม
อืม
จะเป็นคนละแบบอยู่แล้วครับ
เราเลือกแดงแล้วแหละ
ครับผม นี่ครับ
อืม สวยนะเนี่ย มีแต่สีสันสวยงาม
ครับผม
นี่เป็นแนวสั้น
ครับอันนี้เป็นจะเป็นเสื้อกับกางเกงขาสั้น ถ้าเป็นแบบนี้เป็นจัมป์สุดครับผมนะฮะขาสั้นครับ
อืม แล้วเกงผู้ชายอย่างนี้ล่ะ
ไหนครับ กางเกงผู้ชายนี้180ครับผมนะฮะ
free size ไหมหรือ ว่า
free size ครับพี่นี่ครับผม นี่ครับ มีอยู่3สีครับ
อ๋อ
บาท
มันมีไซส์เดียวมัน มี
free size ครับผมให้ดูนะครับว่า
อ๋อของเท่าไหร่นะ
25ครับผมตัวนี้ครับผมนะฮะใช่ครับผมนะฮะนี่250ครับผม
25
นะครับ
ชอบลายมัน
ครับผมเอาไป
มีมันมีตัวเดียวเหรอ
ใช่ครับพี่นี่เหลือตัวเดียวครับผมนะฮะ เดี๋ยวผมดูนะครับว่าผมไว้ตรงนี้หรือเปล่า นี่ครับนี่ครับ
อ๋อไอตัวยาวกว่าไหม
นะฮะ
ยาวกว่าไหมหรือว่าเท่ากัน
เท่ากันครับเท่ากันครับตัวนี้ผมทำเป็นไซส์เดียวกันเลย
อืม
นี่ครับ จะมีสองลายฮะ
อ๋อเออ ลายม้าก็สวยนะ
ครับผม นะฮะ
25อันนี้เท่าไหร่นะสาม
320อันนี้ผมให้พี่ตัวนี้เนาะ320ใช่ไหมฮะ
อ่าฮะ
ไอ320 อัน
จับลูกให้
ครับผม
อืม
เอาที่ผมให้พี่ไปง่ายๆเลยพี่เอารวมกันเลยนะครับ3 20 3 20 เอา550ครับพี่ ครับผม
เดี๋ยวพิจารณาดูก่อนนะ
ครับผม 550 ผ้าพันคอครับ
อันนี้ผ้าอะไรเอ่ย เท่าไหร่
ผ้าพันคอ100เดียวครับผม
อ๋อ
นี่ครับ ไอ้ตัวนี้มันจะไม่มีลายแล้วพี่หมดแล้วครับ
เหลืออันเดียวเองเหรอ
ใช่ครับผมนะฮะ สมมติจะเป็นผ้าไหมผ้าไหมตัวนี้
อ๋อ อ๋อนี่เหลือเดียวให้ผ้าไหมแพงไหม
ผ้าไหมนี่150ครับผมใช่ครับ
ผ้านี่มันจะนิ่มเนาะ
ใช่ครับผมผ้าไหมจะนิ่มกว่า
อ๋อโอ้ถ้าหน้าหนาวนี่อุดหนุนไอ้นี่เลยนะเนี่ยตัวนี้ทำไมสวยจัง
ครับผม อันนี้เป็นมี2,200เหมือนกันครับ ครับผม
อย่างนี้เท่าไหร่คะถามราคาดู
อันนี้ 500ครับ
อ๋อราคาจะสูง
ครับผมใช่ครับ
แบบปุยๆสวยมากอ่ะ
ครับผมเป็นงานมือพี่
เออ แปลกดีดูสิ
ครับผมเป็นงานมือ
อ๋อเป็นกันหนาวแบบน่ารักมากอ่ะ
ใช่ครับผม ครับผม
เออ ถักมือแน่ๆเลยใช่ไหม
ใช่ครับงานมือครับพี่
อืม
นี่ครับ
ของน่ารักน่ารักเลย
งานมือก็ราคาประมาณนี้นะครับ
โอเค
ตลอดนะครับหลังจากทำงานใช้ ใช้ก็กาแฟ1
อืม
ปีใช้โต๊ะฮาลาล
อ๋อ เชียงใหม่อยู่แถวไหนคะอยู่จุดไหน
ผมอยู่ดอยปุยเลยครับ
ดอยปุยโอ้แต่ดอยปุยไม่เคยไปเลยนะคะ
ครับผมไป
ไปดอยปุยนี่ ไปหลังดอยสุเทพไหม
ใช่ถูกต้องพี่
อ๋อเส้นนั้นนะ
ใช่ครับ นะฮะ
ร้านอีกร้านอยู่ดอยปุยเลยนะคะ
ใช่ครับผมนะฮะ
ชุดนี้แบบ
ผมนะครับเป็น
ส่วนมากจะ free size หมดแล้วก็เลือกยาวเลือกสั้นได้ ไอ้ชุดนั้นน่ะสวยชุดยาวๆ
เบอร์โทรทางร้านนะคะ นี่ค่ะ
กระโปรงกระเป๋าเผื่อมีใครสนใจนะคะ นี่กระเป๋า โทษนะคะสานด้วยอะไรคะเนี่ย
ครับ อันนี้เป็นหวายครับผมนะฮะ
อ๋อ
ใช่ครับเป็นหวายอ่อนครับผมนะฮะ
สานด้วยหวายอ่อนนะคะ
ใช่ครับพวกนี้จะเป็นหวายอ่อนครับครับผมอันนี้ก็จะเป็นเกี่ยวกับ ใช้ดีนะพี่ตัวนี้ครับผมนะฮะเดี๋ยวนี้กำลังนิยม
ทุกคนดู
นะฮะครับผม
สานด้วยหวายอ่อน
ใช่ครับ
งานฝีมืองาน
งานมือผมนะฮะงานฝีมือพวกนี้
นี่เนาะ
ผ่านการกรรมวิธีทำหลายอย่างแล้วครับผมนะฮะ ครับผม
ชอบชุดนี้มากเนี่ย ชุดลายชมพูเนี่ย500เท่าไหร่นะ
500ถ้วนครับผมนะ
แต่500ถ้วนแต่ถ้าเราส่งนี่ก็คือค่าส่งลูกค้าจ่ายเองใช่ไหม
ค่าส่งนี่ลูกค้าจ่ายเองครับค่าส่งนี่ก็ประมาณ50 บาทพี่
57นะเนาะส่วนมากเนาะถ้าส่งด่วนอ๋อ
ประมาณนั่นแหละครับ 50 กว่าบาท
เนี่ยตัวนี้สวย
ครับผม
ไม่เดี๋ยวใครได้เบอร์ไปแล้วก็เนี่ยค่ะ
ครับผม
เนี่ยชุดที่ห้อยอยู่เนี่ยโทรสั่งได้เลย โอเคค่ะไปแล้วนะคะ
ครับขอบคุณมากนะครับพี่ครับโชคดีนะครับ
ค่ะค่ะ ค่ะ ค่ะ อ๋อ บรรยากาศ ที่ ทุ่งกังหันลม มีรถรางด้วยรถรางกำลังมา เรามาชื่นชมเนี่ยเราอาจจะยังไม่ชิมเพราะเรายังไม่กินอะไรเลยเดี๋ยวแสบท้อง เรามาชมเล่าชมไอ้นี่เฉย